คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องมุกอีกเช่นเคย อยู่กันที่ Egypt Book of Mystery นั่นเองเนาะ หรือเกมสฟิงค์นั่นเองนะคุณผู้ชมมา พกทุนมาที่ 20,000 วันนี้เราจะเริ่มเลยละกันไม่ต้องถาม เราจะพาทุกคนไปซื้อฟรีสปินตามที่คุณผู้ชมเห็นที่ชื่อคลิปและปกคลิปอยู่แล้ว มาซื้อกันที่ 7,500 ลุ้นกันเลยว่าเกมนี้จะยังไงอ่ะขออีกตัว อีกตัวนี้คือ 12 หมุนฟรีเลยนะ มา ลงมาจนได้ โอ้โห มันแจ่ม มันแจ่มบอกเลย มาค่ะ 12 หมุนฟรีอยู่แล้วอ่ะ เลือก 12คูณ5เพราะว่า เราไม่อยากสุ่ม เพราะว่าเราไม่ชอบการสุ่มที่สุด <laughs> หัวใจไม่คงที่นะ สุ่มทีไรหัวใจเต้นตึกๆๆอ่ะ ไม่ไหว ใครไหวไปก่อนเลย มาเจ ขอ A มาแถว2 ไม่มาไม่เป็นไรค่ะ รอลุ้นอีก 9 ครั้ง ยังมีแรงอยู่นะ เป็น A โอ้โห ไม่เป็น A หรอ อุ๊ย A มาอยู่นี่ไง โอ้โห แถว2เป็น Y โบ๊ะบ้าบวก A ไปเลย โอ้โห คูณ10 คิวต่อ โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้คือ แค่คอมโบครั้งเดียวนะคุณผู้ชมบวกไปทั้งสิ้น 5,960 อะ รางวัลระดับซูเปอร์อะ ไปเลยอีก 8 ครั้ง มา ขอเป็น 10 10 โอ้โห เป็นสัญลักษณ์นี้ โอ้ยเสียใจ ถ้าคอมโบต่อนี่ตัวคูณก็จะเพิ่มอีกไง ก็ต้อง โอ้โห ไวมาเยอะมาก มาเลย โอ้โห แล้วคูณเยอะขนาดนี้ เป็น A แถว2มา สัญลักษณ์เนี้ย ปึ้ง มันต้องอย่างนี้เห็นไหม คอมโบต่อเนื่องมากคูณ 17 ไปแล้วตอนนี้ เอาจริงๆตอนนี้มุกไม่ได้ดูเลยนะว่ามันบวกไปเท่าไหร่ ไม่ได้ดูเลยเห็นข้างล่างตอนนี้ 24,000 คุณผู้ชมคอมโบนี้ไม่รู้เลยว่าบวกเท่าไหร่มัวแต่ลุ้น น่าจะเยอะนะ โอ้โห มันไหลยาว โอ้โห โอ้โห อีกแล้วอะเล่นเกมไหนก็โอ้โห ก็คือเอาจริงๆ ถ้าเราเล่นกับเว็บดีๆอะมันจะง่ายอย่างนี้แหละคุณผู้ชม เนาะ มารางวัลระดับซูเปอร์ 18,205 โอ้โห เฮ้ย นี่คุ้มมาก ซื้อฟรีสปินครั้งนี้คือมุกคิดว่านะคุณผู้ชม เราน่าจะซื้อฟรีสปินให้คุณผู้ชมได้ดูแค่ครั้งนี้ ครั้งเดียวแล้วน่าจะไม่ซื้อเพิ่ม มันแตกแล้วดูดิกำไรขนาดนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโตไปอีก1ครั้ง โอ้โห บวกขนาดนี้ เราคงแบบ ไม่ไปต่ออะนะ คงจบที่ครั้งนี้ครั้งเดียว น่าจะจบคลิปแบบสั้นๆเลย น่าจะแบบ ไม่ถึง5นาทีนะ โอ้โห บวกไปแล้ว 6,000 แล้ว โอ้โห 7,200 โอ้ อีก4ครั้ง มา คอมโบอีกไหมเนี่ย คูณ19ด้วยนะ อุ๊ยเจค่ะแถว2อะ ไม่บวกอีกนิดนึงเหรอ เรียบร้อยคุณผู้ชม 12 หมุนฟรีของเราบวกไปทั้งหมด 31,470 โอ้โห เท่ากับว่าเกมนี้เราได้กำไรจากการซื้อฟรีสปินไป 23,900 มุกคิดว่าเกมเนี้ย เอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะ ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามที่มุกปักหมุดไว้ใต้คลิปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย